นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นะครับของ
ในมุมของครูเอ๋อะ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะดูแลเด็กพิการอะ คำพูดที่ควรหลีกเลี่ยงคือทำไม่ได้นะ อย่าทำนะ ห้าม ไม่เอาไม่ทำ คำพูดพวกนี้มันเป็นเชิงลบ จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ เพราะแน่นอนสภาพแวดล้อมจากที่บ้าน บางคนไม่ได้ถูกคำพูดที่ ที่ทำร้ายอะไรมากมายไปแบบว่า อย่าเพิ่งทำ ไม่ต้องทำ ไม่ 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 ไม่ทำไม่ได้ เขาเจอแบบนี้มาตลอดชีวิตเขาแล้วอะ ที่ย้ำไปแล้วว่าเขาอะเป็นคนพิการแล้วเขาทำไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราจะสอนเขาเราไม่ควรใช้คำพูดแบบนี้ เราต้องใช้คำพูดว่าลองทำดูสิ ทำได้ ทำไม ลองใหม่ไหม เพื่อนเราทำได้ ไม่เป็นไร ใช้เวลาหน่อย คำพูดพวกนี้ค่ะ สำหรับครูเอสำคัญ แล้วที่สำคัญเลยการให้กำลังใจกัน ทำแล้วพลาด ต้องไม่ ต้องไม่ตำหนิ ต้องไม่มีคำพูดถึงว่า เธอเห็นไหม ไม่เชื่อครู ไม่เป็นไร เอาใหม่ ลองดูใหม่ เดี๋ยวคราวหน้าเนาะ ทำได้สิ จะเป็นคำพูดที่ทำให้เด็กอะได้รับการปลูกฝังและมีความมั่นใจครูเอใช้พื้นฐานอย่างเงี้ยในห้องเรียนว่าลองพูดสิคะ ลองพูด อ่ะ เพื่อนคนนี้พูดเสร็จแล้ว เพื่อนคนนี้พูด เขาไม่พูดวันนี้ เปลี่ยนวัน วันหน้าเอาใหม่ อ่ะ เปลี่ยนคน อ่ะ กลับมาหาเขาใหม่ ลอง ลอง แต่ครูเอต้องให้เขาทำ อย่างน้อยสุดต้องให้เขาได้ลองทำ คนพิการทำได้ค่ะ ถ้าคนที่จะมาสอนเขาอะ เชื่อว่าเขาทำได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เชื่อว่าเขาทำไม่ได้ คุณก็ปลูกฝัง self-esteem นี้ให้เด็กไม่ได้ แล้วเมื่อเขาทำได้ อย่าหยุดเขา ส่งเสริมเขาให้ทำไปเรื่อยๆ เพียงแต่หน้าที่ของครูอะ ส่งเสริมเขาให้ถูก ไม่ใช่ส่งเสริมเขาปุ๊บแล้วมันผิดก็คือปล่อยให้ผิด ต้อง ต้องกลับมาให้มันถูก อย่าฝังความคิดของตัวเองให้เด็ก แต่ให้เด็กคิดด้วยตัวเอง ที่สำคัญให้เขาคิดให้เป็น อันนี้ยาก
ว่าไง
ฉันเห็นกวางที่ป่า
ไม่ใช่เขาไม่ใช้ว่าที่นะลูก ถ้าป่าเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าที่เขาจะใช้อะไรในนะคะ
อ๋อ ฉันเห็นกวาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะสอนเด็ก เรา ต้องไม่ใช้คำพูดเชิงลบ แล้วก็ เราต้องเชื่อว่าเขาพัฒนาได้ ค่ะ
ทั้งหมดตรง
ก็เรื่องของ Self-Esteem ของเด็กตาบอดเนี่ยยอมรับว่าเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญมากนะคะ เพราะว่า เขามองไม่เห็น ดังนั้นแน่นอนว่าเขาต้องอยู่ในโลกมืด หรือว่าเขามองเห็นแต่เขามองได้ไม่เหมือนคนปกติ แน่นอนว่าเขาต้องมีความกดดันมี pressure ละว่า เฮ้ยมองมองแล้วมองไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้น เขาจะค่อนข้างรู้สึกว่า ฉันด้อยค่าหรือเปล่า ฉันไม่เท่าคนอื่นเขา คนอื่นเขามองเห็น อย่างเด็กเล็ก ๆ ที่เขาไม่เคยผ่านโรงเรียนมาเนี่ยเขามาโรงเรียนเราเนี่ย บางทีเขาถามด้วยความไร้เดียงสาว่า ทำไม พ่อพ่อเล่าว่าเมื่อตอนที่ผมจะเกิดอะเทวดาลืมให้ตาผมมา ดังนั้น ผมพอผมเกิดมาผมก็เลยมองไม่เห็นมันใช่ไหมครับเงี้ยค่ะ พอเขามาถามอะไรเงี้ย เราก็ต้อง สร้าง สร้างละสร้างความมั่นใจสร้างความ คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีศักยภาพ ฉันน่ะมีดีนะ เนี่ยค่ะ คือ เราแค่มองไม่เห็นน่ะแต่ ทุกอย่างน่ะเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ให้ทัดเทียมหรือว่าได้เหมือนกันกับเด็กปกติเลย คือเราแค่เพียงมองไม่เห็นเท่านั้นเองนะลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดังนั้นเนี่ย สิ่ง point สำคัญเนี่ย keyword สำคัญสำหรับคำว่า self esteem เนี่ยก็คือความ ความภาคภูมิใจในตัวเอง ความรู้ว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ แต่ฉันก็ทำได้ ซึ่งเด็กแต่ละคนแน่นอนว่าแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการที่เราจะสร้าง self esteem ของเขาได้เนี่ย เราจะต้องมีการให้เขาเนี่ย เห็นถึงศักยภาพ ของเขาเอง ศักยภาพที่ตัวเขามี
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม